สวัสดีครับกระผมนายสุริยาชัยเชษฐ์คุณครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธีสำหรับเด็กเล็กนะครับ จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ
การเลือกแปรงสีฟันสำหรับเด็กนะคะ ก็คือสามารถใช้แปรงสีฟันทั่วไปได้เลยนะคะ ก็คือเป็นแปรงสีฟันขนนุ่มนะคะ หน้าตัดตรงขนาดพอเหมาะกับช่องปากของลูกนะคะ แล้วก็มีด้ามจับถนัดมือนะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นยี่ห้อ St. Andrew Forcarel Kids หรือว่าเป็นโคโดโมก็ได้นะคะ อย่างหมอใช้เป็นยี่ห้อของ St. Andrew เนี่ยเพราะว่าขนแปรงมันนุ่มดีนะคะ แล้วก็มีลายคิตตี้สีชมพูส่วนใหญ่เด็กผู้หญิงจะชอบนะคะ ส่วนในเรื่องของยาสีฟันนะคะ ตามคำแนะนำของหมอฟันแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์นะคะ เพื่อป้องกันเรื่องของฟันผุนะคะ โดยปริมาณยาสีฟันที่ใช้เนี่ยสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบนะคะ ก็คือแค่ยาสีฟันพอแตะปลายขนแปรงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เวลาแปรงเสร็จเนี่ยก็เช็ดฟองออกนะแล้วก็ถึงแม้ว่าลูกจะกลืนยาสีฟันลงไปเนี่ยก็ไม่ได้อันตรายนะคะ เพราะปริมาณที่ใช้เนี่ยน้อยมากอยู่แล้วนะคะ วิธีการแปรงฟันสำหรับเด็กเล็กนะคะ ก็แนะนำว่าให้นอนบนตักคุณแม่ก็จะดีที่สุดนะคะ เพื่อให้เห็นฟันชัดเจนครบทุกซี่นะคะ โดยที่เอาหมอนมา1ใบนะคะ วางที่ระหว่างขาคุณแม่นะคะ แล้วก็จับล็อกน้องนะคะ ด้วยขาทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้ศีรษะเนี่ยอยู่นิ่งมากที่สุดนะคะ แล้วก็เวลาที่แปรงฟันลูกเนี่ยจะต้องใช้นิ้วมือนะคะ เปิดริมฝีปากของลูกนะคะ เพื่อให้เห็นฟันชัดเจนครบทุกซี่นะคะ โดยขยับแปรงสีฟันสั้นๆนะคะ ในแนวนอน แปรงบริเวณข้างละ 10-15 ครั้งนะคะ แปรงทั้งด้านนอกและด้านใน หลังจากแปรงเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ผ้านะคะ เช็ดฟองออกทุกครั้งนะคะ หลังจากแปรงฟันบนเสร็จแล้วนะคะ ก็ย้ายมาแปรงฟันด้านล่างนะคะ โดยการดึงขากรรไกรลูกลงนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกกัดแปรงสีฟันและจะได้เห็นฟันครบทุกซี่ขณะแปรงค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการแปรงฟันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ